ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ หัวข้อที่แล้วนะครับ ได้เรียน ในส่วนของวิธีการสร้างตารางด้วยมุมมองการออกแบบนะครับ หรือ Design View นะครับ พอเราได้ทำการสร้างตารางเสร็จแล้วนะครับ ในหัวข้อนี้ผมก็จะมาสอนถึงวิธีการกำหนดคีย์หลัก หรือ Primary Key ให้กับตารางของเรานะครับ ในส่วนของ Primary Key หรือคีย์หลัก หมายถึงนะครับก็คือ field ที่มีข้อมูลนะครับไม่ซ้ำกัน อย่างเช่นรหัสลูกค้า นะฮะ ในแต่ละฐานข้อมูลนั้นนะครับจะประกอบไปด้วย ตารางข้อมูลหลายๆตาราง และตารางข้อมูลเหล่านี้นะครับก็อาจจะมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้น เราจึงมีการกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างตารางด้วย โดย ในการกำหนดนะครับความสัมพันธ์ระหว่างตารางนั้น เราจะต้องมีการกำหนด primary key หรือกำหนดคีย์หลักขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนของวิธีการกำหนด primary key นะครับ วิธีแรกเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ เขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งคือให้เราเปิดตาราง ที่ต้องการขึ้นมานะครับ เปิดตารางข้อมูลที่เราต้องการจะสร้าง primary key ให้กับตารางข้อมูลของเราขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมเลือกตาราง รายชื่อพนักงานนะครับผมก็คลิก เลือกรายชื่อพนักงาน ตารางชื่อรายชื่อพนักงานขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น ให้เอาเมาส์นะครับ ไปคลิกที่มุมมองนะฮะคลิกเลือกมุมมอง นะฮะ มุมมอง นะครับ ก็ พอเราคลิกเลือกมุมมองนะครับ เราก็ได้หน้าต่าง มุมมองออกมา หน้าต่างแบบนี้นะครับเป็นหน้าต่างของมุมมอง จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก field นะครับที่จะใช้เป็นคีย์หลัก ให้เราไปดูนะครับ ซึ่งในตารางรายชื่อของเราก็จะมีรหัสพนักงานนะครับ ก็จะมีรหัสพนักงาน ชื่อพนักงาน อายุ ตำแหน่งการทำงาน เงินเดือนนะครับ ในที่นี้ให้เราเลือกคีย์ เลือก field นะครับ ที่จะมา สร้างเป็น primary key ในที่นี้เลือกเป็น อันนี้ผมเลือกเป็นรหัส รหัสพนักงานนะครับ ให้เลือกเป็นรหัสพนักงาน เพื่อที่ไปกำหนดเป็นคีย์หลักนะครับ เลือกรหัสพนักงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับไปคลิก primary key ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของลูกกุญแจนะสีเหลืองนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ของ primary key ให้คลิกตรงสัญลักษณ์ของ primary key นะครับ คลิกเลือกแล้วนะฮะนะครับ พอนะครับเราคลิกเลือกที่รูปกุญแจนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ลูกกุญแจ primary key เสร็จแล้วนะครับ field ที่เป็นคีย์หลักจะปรากฏขึ้นมานะครับ field ที่เป็นคีย์หลักปรากฏขึ้นมา สังเกตง่ายๆว่าจะมีลูกกุญแจปรากฏขึ้นนะครับนะฮะจะมีลูกกุญแจปรากฏขึ้น เห็นไหมครับนี่นะฮะมีลูกกุญแจปรากฏขึ้นมาตรง field ที่เราเลือกนะครับ field ที่เลือกคือรหัสพนักงานนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้นะครับง่ายๆเลยการสร้าง primary key นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในหัวข้อการสร้าง primary key การกำหนดคีย์หลักก็มีแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ